สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินตลาดอตกนะคะ หาซื้อของกลับอีกแล้วค่ะ
วันก่อนก็มาดูกับลูกทีแล้ว แต่ว่า เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดเคยซื้อร้านนี้ก็อร่อยนะคะ กิโลเท่าไหร่คะ
อันนี้26 29
ตัวใหญ่39เหรอคะ
29
29เอาซีนไปต่างประเทศให้หนูกิโลแล้วอันนี้จะอร่อยกว่าเหรอคะ
ได้ แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ
แต่มันแพงหน่อย มันจะไม่เค็มมาก
อืม คือบางบ่อมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
อันนี้ของบางบ่อมันจะหอมหอมหอม
เพราะเมื่อก่อนเราก็เคยกินแบบนี้เราก็เลยเอ๊ะทำไมมันเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ทำไมมันดีจัง
แต่มันเบา อันนี้มันแดดเดียว มันมีชื่อแต่มันคนทำมันไม่มี
ค่ะอ๋อ ค่ะ อ๋อ เป็นสลิดบางบ่อมันก็เลยแพงกิโลละ500
จ้ะ แล้วมันเบา
ค่ะ อ๋อ
เยอะมากเลยแล้วเราไม่ต้องกลัวเสีย
อ๋ออ๋อ
ถึงได้เชียร์ไง
โอเค ค่ะ
ถึงได้เชียร์ว่าเอานี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เลยแค่นี้หมดแล้ว
ทุกทีเวลาอยู่ต่างประเทศเขาจะขายแบบนี้กัน
แบบนี้ด่วน
เนื้อมันจะเยอะแล้วก็มันมันเยอะเนาะ
อันนี้ลาบ้างแล้วมันจะเป็นชิ้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่อ๋อแบบนี้อร่อย
อร่อยอร่อยแต่แม่ค้าชอบเลยแหละ
ค่ะ ชอบแบบไหนคะ
ชอบแบบนี้
อ๋อ
อันนี้มันเป็นแดดเดียว
อันนี้มันเหมือนเมื่อก่อนไง เดี๋ยวนี้ทำไมมันเป็นใช่ใช่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้
สมัยก่อน
อืม
อันนี้ขึ้นเครื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอีกไหม
อะไรคะ
เอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ <laughs> หนูขอแบบนี้สัก3ตัวก็พอนะคะ เดี๋ยวแบกไม่ไหว ค่ะอู้ปูดองอย่างสวยค่ะ
อันนี้มันไม่ต้องกลัวปลอดภัย
ค่ะ
แล้วกินแล้วมันจะอร่อยถึงได้เชียร์
ยังไงก็ต้องใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะแบบนี้
อันนี้ก็6 ตัวโล
ค่ะ เอา3ตัวก็พอค่ะ เพราะว่าอันนี้ยังหาซื้อที่นู่นได้ อันนี้ก็เป็นร้านที่มาจากใต้นะคะ ร้านนี้ ร้านยายแดง ปลาสวยนะคะ
มาเดินตลาดอตกนะคะ ขอให้แค่กำตังมานะคะ <laughs> มีทุกอย่างให้เลือกสรร ร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงโปรดเลยนะคะ เวลามาทีไรนะคะ ต้องมากินที่ร้านนี้ทุกที ชื่อร้านสำราญโภชนานะคะ
มันเหมือนข้าวหลามเลยเนาะ อ๋อข้าวหลามแล้วมาใส่อันนี้อ๋อเก๋ไก่ กินง่ายด้วยเนาะไม่ต้องปอก ช้อนไม่เป็นไรค่ะ
ร้านขนมเก้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านโปรดเหมือนกันนะคะ ขนมเขาอร่อยนะคะ อร่อยทุกอย่างเลย อันนี้นะคะบางอย่างที่มันเป็นของแห้งแม่สายก็ซื้อกลับเหมือนกันนะคะกลับญี่ปุ่นแล้วเผื่อเหงาปากนะคะ <laughs> เพิ่มความอ้วน สวัสดีที่ญี่ปุ่นนะคะแม่ทรายมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นั่ง shuttle bus นะคะมาเจอกับลูกมีพี่สมกับพี่ยูกิไปรับนะคะ
วันนี้เป็นวันเกิดของโยชิฮิโร่นะคะ แล้วมีพี่สมด้วยนะคะ วันนี้ ก็เลยมากินข้าวด้วยกันนะคะ
あ、はい、お願いします。
มีเม่าจังด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ยูกิด้วยวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ป๊าป๊าเป็นเจ้ามือ
マグロってあるの？これ何これ？
สเต็กไงลูก
見えない。
อยู่ตรงนี้ไงอยู่ข้างๆกับอันเนี้ยเขายืนย่างอยู่
あ、そうなの？
อืม นุ่ม
うん。
อร่อยไหม มาจากไทยอ่ะもうすごい楽しいよ。
本当に行きたかったです。
うん。じゃあ今度ね、一緒に行こう。
YouTube 見ましたよ。楽しみ見るの。てか、よし君とママのパパそっくりですね。
そう
ああ、ねよ、
ตาใช่ไหมอุยี่จัง
だから年を取ったら多分、ああなるんだな。
うん。かっこいいでしょ？かっこいい。かっこいい。
見えない。若い。
78歳かな。
見えない。
おじいちゃん。うん。
若い。
そう？ありがとう。うん。
全然お腹出てない。ピンピンしてる。
うん。
うん。
บอกตาไม่มีพุงใช่ไหมน้องโย ปีนี้อายุเท่าไหร่ลูก
24。
24ครบ20ครบ23เดี๋ยวเนี่ยขึ้น24เดี๋ยวชอ๋อ เต็ม23
真ん中。
はい、ありがとうございます。
あ、すごいじゃん。そういうサービス。
美味しそう。
うん。
シューマイなんか。
はい、ありがとうございます。
この上シューマイ置いて。ええ、すごいじゃん。
ป๊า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 
ゆきが頼んでくれたの。
ยูกิเนี่ยอันนี้ก็เกิดนะลูก Happy Birthday มาม่า Happy Birthday โยชิฮิโร่
じゃあ、ついでに、
おお。
取ってくれ。
อืมโอ้
すごいじゃん。
โอ้โยชิมีดอกไม้ให้แม่ด้วย ใช่อันนี้ก็โตเดโตโยแม่ไม่มีอะไรให้หนูนะ
ついでに。
เหรอ ไม่มีอะไรให้ลูกเลย โอ้โหพี่สม
あら。
อ่ะให้น้องโยน้องโยถ่ายรูปลูก
ついでに、
โอ้
ありがとうございます。
ให้ขอบคุณค่ะให้ชาชินโตโรกะ เฮ้ โยชิมีของขวัญให้แม่ด้วยเหรอ โอ้ย เนาะพี่สมกับพี่ยูกิด้วยอาริกาโตค่ะ
うまい、うまい。
เอ๊
あ、
นะ
はい、
พี่แกะได้ไหม
はーい。
อันนี้
いい匂いする。
เอามา
イエーイ。
あらー。
โอ้ของขวัญจากพี่ยูกิให้โยชิเหรอ
あら
おー、
ให้มินนาเรียโตไซ
ー。なんだろうね。
でしょう。薄い。
ฮะ
あ、薄いっすよ。
อ๋ออันนั้นเหรอใช่เดี๋ยวให้มันมี
これあげていいの？
お、すごいじゃん。何何
開けていいよ。
โอ้โยชิได้อะไร โยได้อะไร
あ、わざわざ
マオちゃんの
私のが嬉しい
自分の顔したね。
TV の、หนังได้เลย
โอ
私の方が嬉しい。
้ เมาจังก็อยากได้เหรอเมาจังも
俺のだからこれ。
おー、嬉しい。
欲しいの
え、持ってないの？
ああ、
持ってない。
なんか、
ファイヤーTV ね。
テレビはある。
あるあります。
おー、
お
ป๊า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 ต้องซื้อแล้ว
ー。
はい。
โอ
それ先払っていい？
้ありがとうございます
これ先払っていい？
อันนี้พี่ยูกิเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ
おー、
เป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แม่กับน้อง
なんだ。
ส่วนอันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกันว่าพี่ยูกิให้อะไรจัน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 
じゃじゃー
โอ้
おー、
ん。わ
เอาวางไว้ใน
これ
ーお。
ห้อง เอาวางไว้ในห้องเอา
さっき急いで買って。
なんかはい、ありがとうございますอันนี้อ่ะก็ชอบนะชอบ
優しい香りだ。
あ
รู้ว่าแม่ชอบ
ブルー、ブルーとホワイト。
อันนี้ลูกชายเป็นคนเลือกนะคะ รู้ว่าแม่ชอบสีชมพูกับสีส้ม ถูกใจ
食うしかないね。
จองอะไร
ดอกไม้จองไว้
เนาะ
ー、かわいい。
ありがとうね
ファイヤースティック TV ゲット。
จ้ามากินเค้กกันเนาะ
はい、じゃあケーキ食べますか。ขอบคุณมือกล้องครับ
วันนี้แม่ทรายกับป๊าป๊าก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เลยมากินข้าวกับลูกอีกรอบนึงนะคะ ก่อนกลับ ไปเมืองไทยมานานก็อยากจะกินซูชิแล้วนะคะ ก็เลยเข้าร้านซูชิกันนะคะ
1000円しないね。
อันนี้เป็นเมนูที่เขาทำวันละ10 ชิ้นเท่านั้นนะคะ อร่อยเปล่า ป๊าป๊ากินหมดก่อนใครเพื่อนนะ ร้านนี้ชื่ออะไรปะ
杉玉。
ซึกิทามะ ตอนนี้ก็มากินข้าวก่อนกลับ นากาโน่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็นะคะแม่ทรายก็มารับของที่ฝากให้ลูกเอามาก่อนนะคะ เพราะว่าวันก่อนตอนที่ไปเมืองไทยลูกเขากลับมาก่อนนะคะ เพราะว่าต้องมาทำงานแม่ทรายอยู่ต่อ แต่ว่าได้ฝากของในใส่กระเป๋าลูกมาแล้วอลังการงานสร้างมากนะคะ ของตัวเองก็30 กิโลก็แบกไม่ไหว ตอนนี้นะคะแม่ทรายก็มารับของที่บ้านลูกนะคะ เอามาฝากพี่ยูกิไว้ เพราะว่า ของหนึ่งกระเป๋าของแม่ทรายนะไม่สามารถใส่ได้นะ มันเยอะมากนะคะ เยอะอยู่ในรถก็มีอีกก็คือมาจากโยชินะคะ โยชินี่คือแม่ทรายฝากครกมาด้วยครกหิน ตอนที่อยู่ในกระเป๋าอะกระเป๋าเล็กนิดเดียวของโยชิแบกมาก็29 กิโลแล้วนะคะ แล้วก็ของแม่ทรายอีกของลูกอีกก็คือตอนนี้ไม่รู้ที่บ้านจะมีที่เก็บหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็ค่อยไปเคลียร์อีกทีนึงนะคะป๊าป๊ามารับที่ฮาเดดะแต่ว่ามาช้านะคะแม่ทรายก็นั่งรถบัสนะคะ shuttle bus มาลงที่บ้านพี่ยูกิเพื่อที่จะเอาของฝากนะคะ ของสำหรับใส่ตู้เย็นเนาะ แล้วก็นะคะจะมีเรื่องเล่าตื่นเต้นให้ฟังตอนที่เขากราดยิงพารากอนกันนะคะแม่ทรายก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้อยู่ในห้างนะเพราะว่าไปเดินเยาวราชกลับมานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วฝนมันกำทำท่าจะตกหนักมากนะคะ เพราะว่ามันมืดไปหมด ก็เลยรีบขึ้น MRT มาเพื่อที่จะมาพารากอน แล้วก็จะมานั่งกินข้าวหาซื้อของกลับนะคะ ตอนนั้นคือฝนมันตกหนักมากแล้วนะ แล้วแม่ทรายก็จะหาทางเชื่อมเข้า ห้างพารากอนนะคะ ระหว่างนั้นอ่ะเขาก็ปิดประตูกรงเหล็กไว้ว่าไม่ให้เข้าพารากอนนะคะ ทีนี้มันก็จะมีเสียงหวอเสียงอะไร แล้วมีเจ้าหน้าที่เขาก็แบบพูดอะไรก็ไม่รู้เนาะ แม่ทรายก็แบบว่าจะหาทางเข้าไป ก้มลงไปดูก็เห็นตำรวจเขาวิ่งวุ่นวายมาก ตำรวจเยอะมาก ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดนะคะ ว่ามีเรื่องเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่พารากอนนะ แม่ทรายก็เห็น เจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะเขาก็เอาคนป่วยคนเจ็บเขาก็ใส่เปลหามมานะคะ ตอนนั้นอะยังไม่มีผ้าคลุมอะไรนะแม่ทรายก็อ๋อสงสัยคนเป็นลมก็คิดอย่างนี้นะ แต่ว่ามีคนมามุงดูบางคนก็ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแม่ทรายก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่ามันคงไม่มีเรื่องอะไรเนาะแล้วทีนี้นะคะ ระหว่างนั้นนะแม่ทรายก็ยังจะมองหาทางเข้าพารากอนต่อไปยังไม่รู้เรื่อง พอดีมีผู้หญิงคนนึงนะคะเขามายืนข้างๆแล้วเขาก็ถ่ายรูปเนาะ แม่ทรายก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามีกราดยิงพารากอนค่ะมีคนเสียชีวิตอะไรด้วยพอแม่ทรายก้มลงดูแค่นั้นแหละมันมีเหมือนเขาใส่เอาคนใส่ในเปลหามมาถ้ามีผ้าปิดหรือเปล่าคือไม่แน่ใจพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บแม่ทรายรีบหนีเลยทุกคนมันไม่กล้าอยู่อ่ะมันเหมือนเห็นแล้วตกใจอ่ะเห็นสถานการณ์แบบนั้นเราก็ไม่อยากดูเนาะก็เลย เรายังไม่ได้แตะบัตรออกนะคะ ก็เลยขึ้นไป จะไปต่อดีกว่า ก็เลยจะไปห้างเอ็มโพเรียม ระหว่างนั้นก็มีเพื่อนฝูงนะคะ ญาติมิตรสหายโทรศัพท์มาว่าตอนนี้อยู่ไหนอยู่ไหน เพราะเขาก็รู้ว่าเราชอบไปเดินพารากอนนะแม่สายก็บอกอยู่พารากอนพอดีทุกคนก็ตกใจใหญ่เลยแบบ ชอบจังเลยห้างนี้อะไรไปเดินบ่อยเขาก็คิดว่าเราต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้ว แต่ก็บังเอิญนะคะว่าเราไปช้านิดนึงนะไม่งั้นก็คงจะเข้าไปเดินข้างในเหมือนกับคนอื่นเนาะไปเมืองไทยครั้งนี้แม่สายไป3อาทิตย์นะคะ ส่วนลูกๆอยู่1อาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็เหมือนได้กินอะไรที่เราอยากกินแล้ว อยากไปไหนเราก็ได้ไปที่เราอยากไป เราก็ต้องกลับมาใช้ชีวิต เหมือนเดิมนะคะแล้วเป็นยังไง ไปเมืองไทยเป็นยังไง
ก็สนุกมาก
ปีนี้ที่เราไปหน้าฝนนี่ฝนตกบ่อยฝนตกทุกวัน แต่ว่า
นี่ชอบมากครับหน้าฝน
ชอบใช่ไหม ลูกชอบนะคะ หน้าฝนลูกบอกว่าเย็นดีไปยิ่งไปเชียงใหม่นะสนุกนะคะ
อืม ใช่
ลูกชอบเชียงใหม่มากนะคะ โดยเฉพาะพี่สมกับโยชินะคะ บอกว่าเชียงใหม่ <laughs> น่าอยู่ใช่ไหมลูก
มันなんていうช้าดี なん かそうslow life
Yes slow life ทุกคนก็ชอบเชียงใหม่มากนะคะ พี่สมบอกเดินห้างที่กรุงเทพนี่คือเดินไม่ถูกเลยเขาบอกว่าเชียงใหม่ดีกว่า คราวหน้าก็บอกว่าจะไปขี่อยู่บ้านช้างเหรอยังไง
そうそういやなんかมันจะมีคำ
รีสอร์ทนะที่มันไปพักอยู่กับช้างอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปแบบนั้นนะคะ
そう
พี่สมก็ชอบนะคะ เชียงรายบ้านนอกนี่พี่สมชอบมาก พี่สมบอกว่า มีโอกาสอยากจะไปแล่กบนะ <laughs> แล่กบทำอาหารนะคะ พี่สมบอกว่าไปครั้งนี้ยังไม่ได้ทำเลยครั้งหน้าจะต้องทำอะไรเงี้ย
ข้างหน้าแม่ก็ต้องให้พี่สมกินเอาเนาะนะแกงแกง
มดไข่มดแดง
มดไข่มดเนี่ยอ่า
แกงไข่มดแดงแกงไข่มดแดงมันต้องไปฤดูร้อนประมาณเนี่ยประมาณเมษาอะไรพวกเนี้ย
อ่า そうอ่า
แต่แม่ก็นะ เดี๋ยวไปคราวหน้าเราไปต้นปีกันหน่อยเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิป คราวต่อไปไปเมืองไทยนะคะ แม่สายก็จะไปทำคลิปสนุกๆให้ชมอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย